นั่นแหละค่ะ สมัยเราเป็นเด็กนั่นแหละ
ไม่ขีดหรอกค่ะอาจารย์เดี๋ยวนี้นะคะ
ปอดแข็งแกร่งสมองดีอ่ะไหนตีสิอ่ะหนึ่งสองสาม พอพอพอเดี๋ยวขาดใจตายงั้นลองตีดูก่อนไหนตีสิ
ตี
ไม่ได้แล้วแพ้
ตี
พอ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  บอกมาตรงๆไม่ต้องพูดคำพ้อง
33ครับ
33ได้ตีเท่านี้นะ อายุ11ตีได้เท่าไหร่คะ11นี่อย่างนี้นี่มา ตี หมดละ แล้วเด็กแบบนี้อดทนไหม แค่ตีมันยังไม่ยาวเลย เพราะฉะนั้น หรือ อาจารย์อย่ามัวแต่พูดว่าเด็กเดี๋ยวนี้มันก็เป็นอย่างนี้ไม่เป็น no way อาจารย์ no way ไม่ได้ ต้องดิฉันรื้อลูกตัวเองไปแล้ว น้องเอื้องอายุ24ตอนนี้ แข็งแกร่งเหมือนเด็กโบราณไม่มีพิษ อาจารย์ก็เจอแล้วอาจารย์เห็นแล้วว่า ยังกับคนอายุ40เลย ใช่ไหมคะมีแต่คนพูดว่าอาจารย์คะ ทำไมน้องเอื้องมันเหมือนผู้ใหญ่ ที่ดิฉันกลัวดิฉันไม่ได้กลัวเรื่องว่าเอื้องเป็นผู้ใหญ่หรอกดิฉันกลัวมันไม่แต่งงานดิ คือว่าน้องเอื้องเป็นสาวแล้วแก่เลย เข้าใจป่ะเป็นเด็กแล้วแก่เลยอ่ะมันไม่ คือมันทำท่าจะเกษียณทุกวัน โอ้ เวลาเราพูดนะเอื้องเอื้อง วันนี้นะแม่เทนะอู้ตายแล้วสุดมันยังไงนี่เอื้องบอกว่า มีสุดยอดเดี๋ยวก็มีต่ำลง น่าเอื้องมันจะมาแบบเนี้ย ดิฉันว่าตายกูถ้าจะสอนมากไปแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันจะเป็นผู้ใหญ่เกินตัวไงแต่เด็กเดี๋ยวนี้40แล้วมัน เนี่ยเครียดเพราะฉะนั้นต้องรื้อสนามนะ เดี๋ยวท่านจะรู้ว่ารื้อแล้วได้อะไรบ้าง ไปต่อค่ะ
อ้าวมาดูอันนี้ง่าย
ยกกล้องเลยค่ะยกกล้องเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
เส้นสีเหลืองไป รอยเท้าที่ดี
ขอเขตต้องเสียเท่าไหร่คะ
พอเขตต้องเสีย2,000อ้าวแล้วท่านจะภูมิใจว่า สมมติว่าอยู่20โรงเรียนท่านผอ.ท่านไม่ต้องไปที่โรงเรียนเสียเวลาค่ะท่านประทับรอยเท้าไว้ที่เขต แล้วแจกไอ้สติกเกอร์นี้เลย
ฟิวเจอร์บอร์ด
โรงเรียนไหนต้อง การรอยตีนผอโรงเรียนก็เอารอยตีนผอโรงเรียน โรงเรียนไหนอยากได้ตีนผอเขตก็เอาตีนผอเขตโรงเรียนไหนอยากได้รอยเท้าอาจารย์พรที่ไร ติดต่อได้4 โมง อ้าวตื่นเต้นไหม ทำไมอ่ะอย่าไปเอารอยตีน อะไรพันโลงมานี่ก่อนเนี่ย แล้วก็ได้พันโลงก็ดีกันนะเด็กจะได้ขยันขันแข็ง อาจารย์นะทำอะไรให้มันมีสัญลักษณ์ บางคนนะไม่เอาตีนใครทั้งนั้นวาด
ครับแล้ววาดก็ไม่เหมือนนะฮะ
วาดก็ไม่เหมือน
เป็นสี่เหลี่ยม
นี่บางคนวาดมานะกลมๆเด็กมันไม่โดดก็มันอาจารย์ว่าดูเหมือนตีนเนี่ยกับไม่เหมือนตีนโดดอะไร เหมือนตีนหรือว่าไม่เหมือนตีนถึงจะโดดเอง ดูวิธีนี้ที่อังกฤษ
สังเกตว่าบางทีก็กระโดดขาเดียวบางทีก็กระโดดสองขาบางทีก็กระโดดข้ามเส้น
อีชิงช้าอันเดิมยังอยู่ แหมมันเกินไปนะอาจารย์นะ เอาต่อไปนะคะ
สามสีเท่านั้นนะครับ
อันนี้เป็นโรงเรียนในนิวยอร์กค่ะ
ฟ้าเหลือง ครับฟ้าเหลืองแล้วก็แดงนะ กระโดดสีฟ้าเท่านั้น
โอ้อยากเล่น
สังเกต
เพราะฉะนั้น4 โมงคุณครูลงค่ะ ประโยชน์นะคะฟังดิฉันจะบรรยายให้ฟังนะอันนี้ยากอยู่มั้ย
อ้าวค่ะ ช่วยเพิ่มการทำงานของสารสื่อประสาททำให้การเรียนรู้ดีขึ้น
ฟังคำอธิบาย มันมีสารช่วยอยู่50ตัว สาร50ตัวนี้ไม่ได้ทำงานดีตลอดนะ บางครั้งมันดาวลงบางครั้งมันดีแล้วแต่อาหารและจิตใจ แล้วแต่กิจกรรมที่ได้รับ เพราะฉะนั้นจะพบว่าเด็กบางคนเรียนไม่รู้เรื่องจำอะไรก็ไม่ได้เรียนแล้วไม่เข้าใจ เขาสอนบวกก็ไม่รู้ลบก็ไม่รู้ สารสื่อประสาทจะทำงานดีมากเมื่อ คุณเคลื่อนไหวแบบนี้20 นาทีต่อวัน ถ้าไม่ถึงก็ให้ได้15ถ้าไม่ได้15ให้ได้10ถ้าต่ำกว่า10ไม่ต้องทำ
ช่วยให้
อ่านค่ะอ่าน
ร่างกาย สามารถ ลำเลียงสารอาหารและ ออกซิเจนไปเลี้ยง ร่างกายได้ดีขึ้น
คุณอุตส่าห์กินแครอท คุณอุตส่าห์กินต้มยำแล้วคุณว่าอันนี้มีตะไคร้อันนี้มีข่านี่เป็นแครอทอันนี้เป็นวิตามินเอ เมื่อมันเข้าไปในร่างกายคุณแล้ว มันไปอยู่ที่กระเพาะ จากกระเพาะขอโทษนะอย่าโกรธกันนะ หนึ่งกลายเป็นขี้ สองติดค้างอยู่ตามลำไส้ ที่มันไปเลี้ยงร่างกายจริงๆได้สัก 30% ไหม ไปนะเป็นกาก โน ที่ออกไปนะ บางทีออกไปหมดทั้งดุ้นเลยคือมันกลายเป็นกากก็จริงแต่มันไม่ไปเลี้ยงร่างกายเลยค่ะ บางคนกินแล้วร่างกายก็ไม่แข็งแรงขึ้นปักตำลึงไว้วอดเลย